ค่ะ และตอนนี้นะคะก็กำลังยืนอยู่หน้าร้านจูปิเตอร์นะคะ ที่มีขายบรรดาเหล่ากันดั้มนะคะ พวกนี้นะคะ สวยมากๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันนะคะ เกี่ยวกับงานประมูลในวันเสาร์นี้ค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับงานประมูลของในวันเสาร์นี้นะคะ ทางร้านจูปิเตอร์มีอะไรพิเศษพิเศษที่ไว้สำหรับงานประมูลคะ
ค่ะก็เป็นสินค้าชิ้นนี้นะคะ ชื่ออิตาชะโลโบเนี่ยค่ะเป็นสินค้า จากซีรีส์เรื่องอากิบะเรนเจอร์ซึ่งตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ว่า จากโมเดลรถเนี่ยรถพีอุสเนี่ยสามารถเปลี่ยนร่างเป็นหุ่นได้ ซึ่งหุ่นตัวนี้มีความสูงมากถึง 37.5 เซนโดย
ถ้าเราประกอบแล้วก็จะสูงประมาณแค่ไหนคะพี่
ใช่ อ๋อประมาณ ฟุตเกินหนึ่งไม้บรรทัดอะค่ะ 37.5 เซนแล้วก็ที่สำคัญคือมีวัสดุเป็น die-cast เหล็ก ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็โดยการที่เราเริ่มประมูลที่ราคาเริ่มต้นคือ 3,000 บาท แล้วก็ให้ลูกค้า เรียกหมายถึงแจ้งราคามาเนี่ยครั้งละ 100 บาท โดยรายได้ทั้งหมดจากการประมูลสินค้าชิ้นนี้เนี่ยนะคะ ทางร้านก็จะเอาไปร่วมทำเป็นการกุศลไถ่ชีวิตโคกระบือที่วัดชัยชนะสงครามตรงนี้นะคะ
โอ้ดีมากๆโครงการดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะก็ยังไงก็ขอเชิญชวนให้ลูกค้าทุกคนที่สนใจอยากจะร่วมทำบุญกับที่ร้านนะคะ ก็วันนั้นเตรียมเงินมาเยอะๆเลยค่ะ มาประมูลสินค้าชิ้นนี้กัน แล้วก็ได้ทำบุญร่วมกันด้วยค่ะ
เข้ากับเทรนด์Transformer ในช่วงนี้อยู่พอดีเลย
คล้ายๆกันค่ะใช่
ก็มีจะเป็นจากรถนะคะ ก็แปลงให้เป็นหุ่นยนต์ได้ค่ะ
<laughs> ที่สำคัญคือมันมีวัสดุของเหล็กเนี่ยมันมีมูลค่าค่อนข้างจะสูงตรงนี้เราก็เลยเอามาเป็นแบบสินค้าพิเศษ special มาให้ประมูลกันค่ะ
ตัวนี้ made in ที่ไหนคะ
ตัวนี้จริงๆแล้วโรงงานมันจะอยู่ใน China ล่ะค่ะ แต่ว่าสินค้าของยี่ห้อบันไดเนี่ยก็จะถูกควบคุมการผลิตโดยญี่ปุ่นบันไดญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะอยากให้เชิญชวนลูกค้านะคะ ที่จะมาร่วมงานประมูลของชิ้นนี้หรือว่าของชิ้นอื่นๆจากร้านอื่นๆนะคะ ภายในตึกออเววันหรือว่าลูกค้าที่จะไม่ประมูลก็มาเดินซื้อของภายในตึกค่ะ เชิญชวนนิดนึงค่ะ
ก็งานที่จะถึงนี้นะคะ ก็ยังไงขอเชิญชวนลูกค้าทุกๆคนที่มีความสนใจในเรื่องของสินค้าพวกโมเดล หรือว่าอยากจะมาลองดูก่อนว่ามีสินค้าชิ้นไหนบ้างที่น่าสนใจก็ลองมาดูที่ร้านได้เลย หรือว่าร้านค้าอื่นๆในตึกนี้ก็ได้ค่ะ มีเยอะแยะมากมายค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับข้อมูลค่ะ
มากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ